วันนี้เราได้เห็ดมา เป็นเห็ดตะเม็ด หรือเห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้งขม ขั้นแรกเมื่อเราได้เห็ดมาแล้ว เราก็มาทำความสะอาดเห็ด โดยการ
ตัดตีน
ใช่ภาษาถิ่นตากใบเรียกว่าตัดตีนนะคะ ก็คือการทำความสะอาดโคนเห็ดนั่นเอง นี่ค่ะ อันนี้ อันที่ได้มาจะเป็นแบบนี้ นี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาด ก็ เนี่ยค่ะ เห็นไหมให้มาแค่ไหม ทำแบบนี้นะคะ ให้มาแค่เลยไหม
แค่กับมันนี่เห็น
นี่นะคะ